สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อมรรัตน์จี้กกต.แก้ระเบียบพวกร้องส่งเดชจุดชนวนรัฐประหารเงียบ อมรรัตน์ โชติปมิตต์กุลเปรียบนักร้องเหมือนยุงรำคาญแนะกกต.แก้ระเบียบร้องส่งเดชต้องมีโทษเหตุจุดชนวนรัฐประหารเงียบเหน็บใช้ AI มีอำนาจเหนือการเลือกตั้งหรือไม่ วันที่ 11 มิถุนายน 2566 นางอมรรัตน์ โชติปมิตต์กุลกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายทะเบียนพรรคการเมืองสั่งยุติเรื่องกรณีการยื่นร้องขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.เสนอเรื่องพร้อมความเห็นให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลตามมาตรา 92 ของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองเนื่องจากเห็นว่าไม่มีมูลจำนวน 4 คำร้องว่า ขอยกตัวอย่างว่าถ้ามีการไปแจ้งความก็อาจจะมีเรื่องแจ้งความเท็จ แต่การจะไปร้ององค์กรอิสระมันไม่มีข้อหาเหมือนไม่มีข้อจำกัดหากต่อมาตรวจพบว่ามีเจตนาไม่ดีก็ไม่มีโทษหรือไม่ น่าจะต้องมีการปรับปรุงเกี่ยวกับระเบียบองค์กรอิสระต่างๆรวมถึงกกต.หรือไม่ เพราะเมื่อไม่มีโทษณวันนี้เลยร้องกันใหญ่ วันหนึ่งจะไปร้องกันเช้าสายบ่ายเย็นร้องกี่เรื่องก็ได้เป็นข้อเสนอแนะของสังคมด้วยสำหรับความหงุดหงิดรำคาญนักร้องไม่กี่คนทำความเดือดร้อนให้คนทั้งหลาย10 ล้านคนในประเทศเหมือนยุงรำคาญ ยืนยันว่าในส่วนตนรู้ว่ามาตรา 112 เป็นกฎหมายอาญาที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กฎหมายได้ แต่เราไม่วิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์ในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีบอกว่าห้ามวิพากษ์วิจารณ์แล้วนักร้องก็ไปร้องทั้งที่สภาตนโดนไปยื่นร้องเรียนจริยธรรมต้องหลายสิบเรื่องแต่สุดท้ายคณะกรรมการจริยธรรมของสภาตีตกหมดในเรื่องมาตรา 112 เมื่อถามถึงข้อเสนอแก้ระเบียบต่างๆเพื่อไม่ให้มีการร้องส่งเดชนางอมรรัตน์ตอบว่าเมื่อวันก่อนตนไปออกรายการหนึ่งได้คุยกับนายปริญญาเทวานฤมิตกุลผู้อำนวยการศูนย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถึงเรื่องนี้ ตนบอกว่ากกต.เป็นองค์กรอิสระแต่ไม่ควรเป็นอิสระจากการถูกตรวจสอบจากสังคมซึ่งเรื่องพวกนี้กกต.สามารถแก้ระเบียบภายในกกต.เองได้ โดยสภาหรือสส.ไม่สามารถไปก้าวก่ายสั่งกกต.ไม่ได้ว่าต้องแก้ระเบียบกันอย่างไร แต่จะต้องออกระเบียบออกมาว่าพวกนักร้องที่ร้องมัวๆต้องมีความผิดหรือไม่ มันก็เป็นเรื่องของจิตสำนึกกกต.ก็ต้องเห็นแล้วว่านักร้องพวกนี้ทำความเดือดร้อนให้สังคมอย่างไร นางอมรรัตน์กล่าวว่า กระบวนการนิติสงครามมันเริ่มจากแค่คน10กว่าคน สามารถทำลายระบบเลือกตั้งได้เลย เริ่มต้นแค่มีนักร้องเจ้าประจำแล้วทำความขัดแย้งทางการเมืองให้กลายเป็นคดีความ พอเป็นคดีความขึ้นมาก็ส่งเรื่องไปยังศาลซึ่งศาลอาจจะรับหรือไม่รับแต่อาจจะเป็นกระบวนการที่ทำลายพรรคการเมืองง่ายไปหรือไม่ เพราะคน 26 ล้านคนเลือกฝั่งประชาธิปไตยได้ที่นั่งมา 70% ฝั่งอำนาจเดิมได้ 30% เองแล้วจะใช้แค่กระบวนการนักร้องกับคนอีกไม่กี่คนที่อาจจะเกิดการยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองหรือไม่ แบบนี้คือนิติสงครามเอากฎหมายเป็นเครื่องมือและคิดว่ามันไม่มีการรัฐประหารในทางกายภาพแล้วไอ้แบบรถถังไปยึดสถานีวิทยุโทรทัศน์มันไม่มีแล้วเมื่อถามว่าแบบนี้คือการรัฐประหารเงียบหรือไม่นางอมรรัตน์ตอบว่าใช่ มันคือการรัฐประหารอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน รัฐประหารผ่านกลไกนักร้องผ่านกลไกทางนิติสงครามซึ่งเหมือนกับเป็นการยึดอำนาจโดยอ้างข้อกฎหมายแล้วก็ดูดีดูชอบธรรมดูทางกกต.เปลี่ยนสโลแกนตัดคำว่าโปร่งใสออกแล้วเปลี่ยนเป็นว่าทำตามกฎหมาย ถ้าเอาตามตัวบทกฎหมายหมดก็ต้องใช้ AI ไปเลยที่เขาใช้มนุษย์ก็เพราะว่ามันต้องใช้ดุลพินิจที่ถูกต้องของมนุษย์ด้วย แล้วคุณก็ไปอ้างว่าจะต้องทำตามกฎหมายแต่หากกฎหมายนั้นเป็นกฎหมายที่จะต้องมีการแก้ไขล่ะใช่หรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ